จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาดังใจฝัน จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้กลับมาอยู่กับรายการ True Insider Weekend นะฮะพร้อมๆกับแขกรับเชิญของผมนะฮะวันนี้มากันแค่ หก คนคุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะครับ เอ สิบสอง มี สิบสอง คนถูกต้องแล้ว แต่ว่าเราจะแบ่งเป็นเทป หนึ่ง แล้วก็ สอง นะครับ วันนี้มาเจอกับ หก คนแรกก่อนแก๊ง AEC แล้วก็แก๊งนางฟ้า
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวกันอีกครั้งได้ไหมว่าใครเอ่อชื่ออะไรแล้วก็รับบทเป็นอะไรในซีรีส์ครับ
สวัสดีครับผมแม็กซ์อภิสรนะครับก็ในเรื่องเล่นเป็นเหนือครับก็เป็นหนุ่มเหนือเป็นหนุ่มเชียงใหม่เลย แต่ว่าเป็นคนใจดีจริงๆแล้วเป็นคนใจดี แต่ว่าอยู่ในเรื่องเนี่ยเราจะกวนๆกวนๆกับอ่าคุณก่อนครับ
อืม
เราเป็นคู่กัดกันเราจะแข่งกันตลอด
อ่า อ้าวต่อมา
สวัสดีค่ะเบน เอ เอฟ สิบสอง นะคะ รับบทเป็นอ๊อกเอ๋วค่ะ สาวใต้นั่นเองนะคะอ่าจะเป็นคนแบบห้าวๆเลยจริงใจ พร้อมลุยทุกสถานการณ์ค่ะ ใครชวนไปทำอะไรไปหมดเลย
อืมอ่าต่อมา
สวัสดีครับโฟกัส เอ สองครับ น่ารักมากกับพี่จ้างมา ยี่สิบบาท
เอา
ผมรับบทเป็นเซิร์งครับ เป็นหนุ่มอีสานครับ
ครับ
มากับแก๊ง เอ ซี ก็เป็นคนที่ง่ายๆ สบายๆครับ เพื่อนพาทำอะไรก็ทำเพื่อนพามาก็มามาเที่ยวมาสนุกกับเพื่อนครับ
ทำหมด
แล้วก็บุคลิกเนี่ยจะเป็นคนน่ารักน่ารักเป็นคนชอบกวนขี้เล่นอะไรเงี้ย
ใครบอกน่ารักเนี่ย
น่ารักนี่ต้อง
บอกตัวเองก่อนเล่นตัวเองก่อน
มันเป็นอย่างนั้น
เรื่องจริงมากเหมือนเรื่องจริง
เออใช่ครับแล้วก็จะในเรื่องนี้ก็จะตามจีบผิงครับผม
อ่า
ในเรื่อง
เอาในเรื่องในเรื่อง
เรื่องจริงไม่มีนะ เรื่องจริงไม่มีนะ ใช่เปล่า
สาบานไม่รู้
พูดแค่นี้ถึงกับหายใจ
ถามแฟนๆดีกว่าเรื่องจริงมีไหม มีใช่ป่ะโอ้
ขาย
เอาเอาเอามาแก๊งนางฟ้าของเราบ้างนะ
ค่ะแก๊งนางฟ้า
ครับ
สวัสดีค่ะพลอยสาย เอ เอฟ สิบสอง ค่ะก็ในเรื่องนะคะรับบทเป็นผิงค่ะ
ค่ะ
ก็ผิงเนี่ยก็จริงๆบุคลิกเขาก็จะดูเป็นแบบสาวเรียบร้อยสาวอ่อนหวานอ่อนแอนิดนึงที่จะมาเล่นเอ่อมาเล่นเกมพวกนี้จะได้หรือเปล่าแต่ว่าพอเข้ามาถึงเกมแล้วจริงๆแล้วเขาเขามีจุดมุ่งหมายจุดจุดหนึ่งค่ะที่แบบเดี๋ยวไปลุ้นกันในเรื่องดีกว่าว่าคืออะไร
อืม เดี๋ยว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 แล้วสรุปว่าชีวิตจริงดีไหม อ่ะอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป มีไหมเฮ้ยอย่ามาทำเป็นไม่รู้ดิ
หายใจไม่ออก
คือพี่ชอบพี่รู้ว่าคนดูเขาก็อยากจะรู้พี่ก็ถามตามหน้าที่อ่ะเดี๋ยวเขาย้อนกลับมาถามใหม่อ่ะคนต่อไป
ได้ไปเตรียมตัว
เดี๋ยวให้เตรียมตัวตอบนะตอบให้ดีนะเออ
อ่ะคนต่อไปค่ะ
จ้ะ
สวัสดีค่ะเจ้าโอการธิดาผ่องพัฒน์ค่ะ
ครับ
ก็ในเรื่องเล่นเป็นน้องสองค่ะ
ค่ะ
เป็นน้องสาวของพี่กรณ์นะคะ
อืม
ก็จะเป็นคนแบบซื่อๆพี่ว่าไงก็น้องก็ว่างั้นอะไรอย่างนี้ไม่ค่อยมีปัญหาใคร
ครับผมแม่อ่ะพี่กรณ์พี่กรณ์
ค่ะ สวัสดีค่ะเมย์ เอฟ สองนะคะก็
ครับ
ก็เป็นพี่สาวของน้องสองนั่นเองจะโอนะคะ ก็จะเป็นสาวคุณหนูไฮโซขี้เหวี่ยงจะขี้หงุดหงิดง่ายมากแบบเหวี่ยงน้องบ่อยมาก
ทั้งเรื่อง
เหวี่ยงทุกคนนะจริงๆ
อ๋อ character ในเรื่องเป็นอย่างนั้น
ในเรื่องโดนทั้งเรื่อง
อย่างนั้น
นี่คือแค่หกคนนะยังมีอีกหกคนแต่ถามก่อนดีกว่า แล้วไปรวมตัวกันที่เกาะเป็นยังได้ยังไงคะ
นั่น
เรื่องราวในเรื่อง
เอาเรื่องเรื่องย่อเรื่องย่อนะเผื่อคุณผู้ชมจะได้ตัดสินใจว่าเอ้ยเดี๋ยวติดตามเดี๋ยวดูอะไรเงี้ย
อ๋อก็คือว่ามันจะเหมือนพวกเราจะมีการมาโปรโมทแบบว่าเหมือนได้รับโบรชัวร์ว่ามันมีการคัดเลือกเด็กที่จะมาตามล่าฝัน
ค่ะ
ทุกคนใช่ทุกคนจะมีความฝันมีจุดมุ่งหมายของตัวเองว่า
ใช่
เราอยากจะเอาเงินก้อนนี้ไปทำอะไรครับ
ใช่
คือถ้ามาแข่งเกมถ้าใครชนะก็จะได้ทำตามสิ่งที่ฝันสิ่งที่ต้องการ
ค่ะ
ต่างคนต่างมา
พวกเราก็เหมือนได้รับคัดเลือกมา สิบสองคน
ใช่ครับแต่ว่าทุกคนไม่รู้ว่าเราจะได้ทำอะไรได้แข่งเกมอะไรครับ
ใช่ค่ะ
คือทุกคนแบบงงงงเลยว่าเฮ้ยทำไมเขามารับขึ้นเรือเขาไปไหนกันคือตรงนี้เราไม่รู้เลย
ใช่
เล่าไปครึ่งเรื่อง
อ๋อซึ่งเกมซึ่งเกมเนี่ยก็คือจะเกิดขึ้นบนเกาะ
ใช่ค่ะ
เราก็ต้องมีผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
ใช่
อ๋อเอาแล้วใครชนะ
อ่า
เอออ่านี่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 สงสัยนะว่าทำไมถึงมีการแบ่งกันเป็นแก๊ง อี ซี และนางฟ้า เอาอะไรมาแบ่ง
คือจริงๆเนี่ยแก๊ง เอ ซี อะมีจริง
เอ ซี มีจริง
แต่ว่าแก๊งนางฟ้านี่เราสมมุติกันขึ้นมา เพราะว่ามันมีเรื่องที่มา เพราะว่าพี่ช่างแต่งหน้า
ช่างแต่งหน้าใช่
เขาแต่งเราตอนฉากในป่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคือคือบางทีในในในการถ่ายทำหนังเนี่ยมันต้องเหมือนแบบให้โทรมใช่ไหมเพราะว่าเราต้องเหมือนแบบเหนื่อยมาก
ต้อง
แต่ปรากฏว่าคือสองคนเนี้ยแต่งยังไงก็ไม่โทรม
สวยอยู่
คือแก๊งเนี้ยแต่งยังไง
คือกดยังไงก็ไม่ลงว่างั้น
ใช่คือแบบพวกเราคือแต่งไงก็หน้าขาวก็เลยแบบอุ้ยนางฟ้ากันมากเลยแก๊งเนี้ยแบบแต่งยังไงก็ไม่ดำ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังนี่ร้อนระอุกันเลยทีเดียว
ไม่เหมือนบางคนไม่แต่งก็ยังดำ
พี่รู้พี่รู้ว่าทำไมพี่รู้ว่าคนมันกำลังมีความรักอะเนาะมีความสุขจากข้างในดูซิเนี่ยนั่งคุมกันเชียวเราสองทำไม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 จะต้องมานั่งตรงกัน
พี่พุทธจะแซวกัสสิครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนู้นเนี่ยมีแซวเดี๋ยวฝั่งเนี้ยโดนบ้าง
จะโดนลุมแล้วครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจะรอด
อ่า
แต่เดี๋ยวก่อนถามก่อนมีแก๊งนางฟ้าใช่ไหมคะด้านหลังนี่
ครับ
เอ อี ซี มันมัน เอ อี ซี ยังไงอ่ะคือเราพูดภาษาอะไรยังไงคะ
รวมภาคครับเราจะเราจะพูดภาษาถิ่นของเราเองอย่างของผม
คือในเรื่องพูดคำเมืองเลย
ใช่ครับ
อ๋อภาษาบ้านเกิด
ภาษาบ้านเกิดเลย
แมนครับบอกบอกอีสานครับ
อู้จะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุยกันรู้เรื่องไหม
แล้วแล้วคนละภาษาแบบนี้คนละแบบท้องถิ่นแบบนี้แล้วฟังกันรู้เรื่องเหรอ
ตอนแรกก่อนเราค่อยรู้เรื่อง
ก็ไม่รู้
ตอนแรก
เดี๋ยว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 จูนก่อนจูนก่อน
ตอนแรกก็ไม่ค่อยรู้เรื่องครับก็แบบพอบางทีพูดมาเราก็งงแล้วก็มีชะงักแบบ
เออ
เมื่อกี้พูดอะไรอ่ะ
แล้วก็มีแบบพูดตามด้วยบางคนพี่แม็กพูดเหนือมานี่ก็อีสานปั๊บไปเหนือแบบมันจะติด
ภาษาคล้ายๆกันครับ
เอาเหนือกับอีสานคล้ายๆกัน
ใช่ครับ
มีส่วนคล้าย
นี่เขาพูดพูดอีสานมาผมก็พูดอีสานเหมือนกัน
บ้านพี่เมืองน้องนะฮะล้านนากับล้านช้างว่ากันไปนะแต่คนใต้เนี่ยฟังเขารู้เรื่องเหรอ
ก็ตอนแรกก็ไม่รู้เรื่องค่ะ คือจริงๆคือเราก็ต้องอ่านบทอยู่แล้วว่าอ๋อมันเป็นยังไงโอเคพอเข้าใจ
ครับ
จะมีบางฉากที่คิดกันสดว่า
ใช่ครับ
ด่า
แล้วนะอะไรวะอะไรวะเมื่อกี้พูดอะไรเมื่อกี้พูดอะไรอย่างเงี้ยจะคอยกระซิบกันมาอ๋อ
ซึ่งบางทีคำด่าที่เขาหลุดมามันฮามากพี่
มัน
เช่นเช่น
วงโฟกัสอะในกองอะมันฮามาก
ขี่ข้างข้า
แปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้
อะไรคางคก
อ๋อ
อุ้ยด่ากันน่ารักมากเลยอุ้ยเธอค่ะโค้ช
ไม่คือผมคิดคำด่าที่มันแบบเจ็บไม่ออกก็เลยแบบคือเคยได้ยินเขาด่าอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบลองพูดพูดดูก็คือพูดอะไรมาเขาก็พยายามเขาก็ฮากันผมก็เลยงง
ฮามาก
กันฮามากคือเวลาเขาเล่นทุกอย่างจะ improvise สดหมดเลยอะ
ใช่พี่ผู้กำกับก็ชอบ
เฮ้ยนี่ยังวะ squid fishing
โอ้ยไอ้บ้านนอกเอ้ย
เรือตกมึกอะกะ squid fishing อ่ะ
แล้วเป็นไงเราซึมซับไหมภาษาถิ่น
ต้องถามต้องถามสองคนนี้
ได้เนี่ยฝั่งนี้เนี่ยอาจจะ
จะตีทำไมนี่ถามไม่เฉย ยังไม่ได้อะไรเลย
เพราะว่าเขาอาจจะแบบได้คุยได้ฟังหมด
เออ
ไม่หมายถึงว่าในเรื่องโอ้ยหมายถึงว่าในเรื่องเขาต้องมีต่อบทกัน
อ่า
อย่างในเรื่องก็อย่างเซิร์งก็จะคุยกับผิงเป็นภาษากลาง
ใช่ครับก็จะพยายามพูดกับเขาเป็นภาษากลางครับคุยกับเพื่อนเป็นภาษากลางแต่อีเนี่ยสองคนนี้ก็จะเป็นแบบไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ทำไมของมาตรฐาน
สนิทมากเลยครับ
นี่เห็นเขาร้องเพลงด้วยกันอ่ะ
อะไรอะไร
เพลงอะไรเพลงอะไร
ใส่ว่าสีบ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตายแล้ว
ไม่ไม่เราเราฝั่งนี้ไม่มีการแบบร้องเพลงเหนือแบบว่า
ฝั่งฝั่งนั้นน่ะเขาไม่ค่อยร้องเพลงหรอกส่วนมากเขาจับกันเต้นเลยนะ
ช่วยยกตัวอย่างให้หน่อยได้ไหมคะ ตอนคุยกันในซีนเนี่ยคุยกันยังไงจีบกันยังไงอยากเห็นในรายการอ่ะเออ
คู่ไหนดีคู่ไหนดี
เอาคู่นี้ก่อนเลยค่ะ
ผมคุยกันไม่ไม่มีคุยกันหวานแล้วก็คุยกันแบบเฮ้ยเจ๊
ไม่ตลก ไม่ใช่เพื่อนเล่น
งั้นเป็นเพื่อนกันไหมล่ะ เจ๊เล่นกัน เขาจะเหนือเนอะ
พี่พุทธหนูพูดเลยไอ้เริ่มต้นเจ๊เจ๊เนี่ยสุดท้ายที่รัก
อย่าเอาเรื่องจริงมาล้อเล่น
ตอนจบ
ไปกันใหญ่เบาเบา
ก็สุดท้ายแล้วก็พากันไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ก็แบบว่าไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมซึ่งกันและกัน
ไม่อ่ะสำหรับคู่นี้นี่คือกัดกันส่วนใหญ่กัดแล้วคู่นั้นล่ะคะ
เริ่มเรื่องเลยครับไม่ใช่ตัวนี้จะเป็นฝ่ายที่แบบตามจีบตั้งแต่เริ่มเลยฮะ
ฮัลโหล เราเซิร์งนะ เธอชื่ออะไรอ่ะ
เราชื่อผิง
ผิงเหรอ นี่ผิงมาแข่งเกมด้วยใช่เปล่า
ใช่
อืม แล้วมากับใครอ่ะ
เรามาคนเดียวอ่ะ
มาคนเดียว เฮ้ย นี่ก็ไม่มีเพื่อนดิมาอยู่กับเราดีกว่า เนี่ยไปนั่งกลุ่มเรา จะได้ไม่เหงาไง เนาะ
ทิ้งเพื่อนไปหา
เพื่อนสนใจเพื่อน
เนี่ย เนี่ยน่าสงสารสุดในเรื่องอ่ะหนู คือเนี่ยมากันสามคนแล้วแบบ
อ่า
เอาอยู่ดีๆทำไมอยู่คนเดียว
คือเขาเพื่อนก็ทิ้งไปเลย
เรามีสโลแกน
ไปหาผู้หญิงคนอื่นว่า
แล้วเจ้าโอ๋อะเจ้าโอ๋อะเจ้าโอ๋
เดี๋ยวว่าส่วนใหญ่ตามพี่สาว
ตามพี่สาว
นี่ก็จะดุน้องตลอด
แล้วก็แล้วก็จะช่วยพลอยใสเพราะว่าเป็นเพื่อนกันในเรื่อง
เราก็จะไม่ค่อยพอใจ
ที่เขาจะไม่ถูก
ก็จะโดนโดนเหวี่ยงเหมือนกัน
เหมือนเขาเป็นคนทำอะไรแบบช้า
อึดอัด
เราก็จะเป็นคนแบบเฮ้ยเร็วๆดีเร็วๆดีแล้วแบบบางทีรำคาญอะไรเงี้ยในเรื่อง
สองพี่บอกแล้วใช่ไหมอย่าเอาใครมาเป็นตัวถ่วงอะจัดการด้วยนะ
จ้ะ
และเห็นบอกว่าออกกองครั้งนี้นะฮะในในซีรีส์เนี้ยเนี่ยมีความโหดในการทำงานมาก ๆ เลย
ตรงที่กัดล้มอ่ะก็มีสังกะสีมีแก้ว
วิ่งเยอะมากแล้วมันต้องมีแบบลมต้องเลิก
ต้องเลิกกอง
กลับไปหนูต้องเข้าโรงพยาบาล
จะมีบางคู่ที่แบบหลาย ๆ คนต้องเมารักนะ
เอ้ยเป็นอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยลำไยอ่ะ
และเห็นบอกว่าออกกองครั้งนี้นะฮะในในซีรีส์เนี้ยเนี่ยมีความโหดในการทำงานมาก ๆ เลยช่วยยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยได้ไหมว่ามันโหดยังไงเพราะว่าดูแล้ววิวก็ดี ทะเลก็สวยโอ้โหพี่อยู่ที่สตูดิโอเนี่ยแล้วเห็นความเคลื่อนไหวนี่พี่อิจฉานะ บอกตรงๆพี่อยากไปออกกองด้วย
จริงเหรอคะพี่พุทธ
ไม่ไปเลย
โอ้
น่าน่าพี่พุทธทำนอง
เออมันโหดยังไงอะสวยออก
เล่าให้ฟังหน่อย
คือถ้าไปเที่ยวมันก็คงจะ
สนุก
สวยงามนะคะแต่ว่าคือของเรามันเหมือนแบบ Survivor เลยอ่ะเหมือนรายการ Survivor ที่แบบว่า
คือ
ไปอยู่ติดเกาะ
ฮันเกอร์เกมอ่ะพี่อารมณ์นั้นจริง
มีมีไปถ่ายที่ไหนบ้างที่เห็นใน True Insider Daily นี่ก็จะมีทะเลใช่ไหมคะ มีป่าเห็นบอกมีสุสานด้วย
ใช่
แล้วมันโหดยังไงอ่ะมันก็สวยอย่างที่บอก
สุสาน
สุสาน พี่ต้องให้พี่เมย์ต้องให้พี่เมย์เล่าเลยจริง
ใช่คืออย่างวันที่สุสานเนี่ยคือบรรยากาศสุสานมันก็น่ากลัวอยู่แล้วถูกไหมคะแล้วก็ตอนกลางคืนมันแบบมืดมากแล้ววันนั้นเราก็รู้สึกแบบทำไมมันมวนมวนท้องไม่ค่อยสบาย
ท้องตั้งแต่ตอนเย็น
แล้วก็แบบไม่ย่อย คือถึงตอนเย็นทานตั้งแต่กลางวันตอนเย็นก็ยังแบบยังรู้สึกแน่นอะไรอย่างเงี้ยใช่สักพักหนึ่งไปถ่ายได้แป๊บหนึ่งก็แบบคลื่นไส้ละ
ค่ะ
เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือน
แล้ววันนั้นต้องเร่งถ่าย
อะไรรอบตัวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
ใช่มันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆแบบมีรังสีไม่ค่อยโอเคอะไรเงี้ย
เป็นคนมีเซนส์ในเรื่องแบบนี้
หนูไม่มีเลยค่ะแต่หนูแอบคิดว่ามันเป็นเพราะเรื่องนี้หรือเปล่าแล้วสักพักหนึ่งหนูอาเจียน
น้ำเปล่าไม่ได้น้ำเปล่า
น้ำเปล่าได้ยังน้ำเปล่าน้ำเปล่า
คือต้องเลิกกอง
ต้องเลิกกองค่ะ
แล้วก็กลับไปหนูต้องเข้าโรงพยาบาล admit เลยให้น้ำเกลือ
โอ้
หัวโหดเนาะอาจจะด้วยอากาศอากาศด้วยหรือเปล่า เพราะว่าพี่ต๊อเรากลับมานี่ผิวนี่แทนเลยนะ
ใช่
อ๋อเหรอ
ทุกคนเลย
หนูยังมีแผลเป็นอยู่เลย
จริงเหรอ
เพราะว่าจากซีรีส์
อ่ะแต่ว่าเห็นโหดแบบนี้ก็ต้องมีบ้างแหละฉากประทับใจ
อืม
ช่วยเล่าหน่อยค่ะว่ามีฉากประทับใจอะไรในบ้าง
ประทับใจในความโหดก็ได้นะ คือถ้าเกิดสมมติว่ามันโหดจนแบบโอ๊ยนี่จำไปจนตายเลย
โอ้โห
มีไหม
ของหนูประทับใจอ่าที่โดนเซอร์ไพรส์ค่ะ ก็ที่เป็น
ใช่
ที่
สุสาน
สุสานเหมือนกันใช่ ก็ตอนนั้นก็เอ่อจริงๆมันเป็นวันเกิดหนู
อ๋อ
แล้วก็ไม่รู้คือหนูลืมวันเกิดไปเลยเพราะทำงานทั้งวัน <laughs> ลืมวันเกิดตัวเองไปเลย แล้วอยู่ดีพุ่มกับบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวบทเนี้ยผิง
เปลี่ยนบทเปลี่ยนบท
ใช่เปลี่ยนบทผิงต้องต้อง
เล่นคนเดียว
ต้องเล่นคนเดียวนะต้องหลงป่า
เดิน คนเดียว
หลงสุสานใช่เพราะแต่หนูก็ไม่เอะใจอยู่แล้วเพราะจริงๆแล้วผิงก็มักจะอย่างเงี้ยค่ะในเรื่องก็คือแบบจะงงๆเดินหลงทางประจำอยู่แล้วแล้วผู้กำกับก็ให้ไปเดินคนเดียวกลางสุสานนึกแบบจริงเหรอคะแล้วเขาก็ปิดไฟหมดเลย แล้วให้ตากล้องอยู่กับหนูคนเดียวแล้วหนูแบบเฮ้ยยังไงอะไปหมดทุกคนเลยแล้วก็เดินเดินเดินแบบไกลเหมือนกันสักพักหนึ่งเขาก็เค้กมาให้
ให้กัสถือเค้กมา
ถามฝั่งด้านหลังบ้างฝั่งแก๊ง
อ่ะ
เอ อี ซี มีฉากไหนประทับใจเราบ้างคะ
จริงๆเราชอบธรรมชาติที่นั่นหลายๆฉากภาพที่เราเห็นสวย
ประทับใจในธรรมชาติมากกว่าเนอะแล้วแบบพวกเราเป็นเด็กต่างจังหวัดจะแบบชินกับธรรมชาติอยู่แล้ว
เพราะเรามาตอนที่เรามาอยู่ในเมืองอย่างเงี้ยคือย้ายมาอยู่กรุงเทพกันหมดครับ เพราะเราจะไม่ได้เจอตอนไปที่นั่นคือคุยกันตลอดเวลาแบบเฮ้ยเราชอบที่นั่นชอบที่นี่แล้วไอ้มันจะมีของแปลกๆที่อยู่ในป่า
มะขาม
เราหยิบกินกันหมด
ผลไม้ในป่าเยอะมาก
ผลไม้ในป่าใช่
ก็เหมือนกลับบ้าน
ใช่ใช่พี่เห็นในสกู๊ปนะปีนต้นมะขามกันใช่ป่ะ
ใช่เป็นเป็นหญิงเนี่ยเป็นหญิงกินอะไรวะโฟกัสอย่างเงี้ยค่ะปอบอย่างนั้นเลยเฮ้ยพี่บอกว่าอะไร
เห็นบอกว่าได้แผลกลับมากันทุกคนเลย
ใช่ค่ะ
ไหนช่วยเล่าเหตุการณ์แล้วก็ที่มาของแผลของแต่ละคนหน่อย
เอา
พี่เมย์ก่อนดีกว่า
ของพี่เมย์นี่โดนตรงไหนคะ
ทำตัวเอง
อุ้ยเยอะมาก
อุ้ยมันแผลอยู่เลยอ่ะ
คือหนูจะแบบเป็นคนที่ต้องวิ่งก่อนคนแรกตลอด
ทุ่มเทกับการทำงานมาก
ไม่เพราะว่าในในฉากคือก่อนเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้
ค่ะ
ต้องแบบไม่ต้องรีบรีบรีบ
ต้องรีบละ
ที่หนึ่งที่หนึ่งแล้วคือเวลาเข้าดงอะไรอย่างเงี้ย เวลาเดี๋ยววิ่งคนแรกอ่ะมันก็ต้องเป็นตัวเสี่ยงไงแล้วเราก็ไม่รู้ว่าตรงนั้นมันมีอะไรบ้าง
คือเราก็บอกแล้วบอกว่าเออพี่เขาก็บอกให้ต้นไม้ระวังนะแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างงี้นี่ก็ไม่รู้แล้วเป็นคนที่ต้องวิ่งคนแรก
ไม่รู้มัน
ก็ไปเลยจ้าวิ่งนำเข้าดงไป
คือไม่รู้ว่ามายาลาบคืออะไร
ใช่แล้วหนูก็ต้องวิ่งต่อแล้วก็
ก็นึกว่าโหโชคดีแล้วเว้ยมีลาบด้วยวิ่งเข้าไปเลย
มีลาบด้วย
มีลาบด้วย
น้ำทิ่ม
ลาบลอยหนามเพียบ
โอ้ออกมานี่คือเวอร์เลยค่ะ
เออ
หนูคือวิ่งเยอะมากแล้วมันต้องมีแบบล้มอะไรเงี้ย
ใส่ขาสั้นด้วยนะ
ใส่ขาสั้นสองคน
โอ้
แล้วแล้วพี่แบงค์ไม่ดูแลบ้างเหรอพี่
ไม่ไกลแต่มันมีอันนึง
อ่า
อันนึงนี้ขอละขอเล่าเองดีกว่า
ค่ะ
ตอนเข้าฉากแล้วกันมันต้องวิ่งอะฮะ
ค่ะ
อันนี้เขากลัวไม่สมจริงเขาเข้าฉาก
อ๋อ
วิ่ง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 ลุกนั่งลุกนั่งลุกนั่งวิ่งวิ่ง
วอร์มวอร์มวอร์ม
อ๋อให้เหนื่อยจริง
ใช่
พี่เมย์เป็นคนจริงจัง
มาก
วิ่ง ยี่สิบ รอบ สามสิบ รอบไม่เป็นไรครับ มาตอนเอาเลิกกองไปกินข้าว วิ่งไปกินข้าวล้มหัวทิ่มเลย
ล้มจริงเลยค่ะ
แล้วหน้าทิ่มเลยนะ
หน้าทิ่มจริง
ใช่ครับ
แบบหน้าดำ
เป็นแผลแรกของพี่เมย์ไปเลย
เยอะมาก
เยอะแผลเวอร์แบบเวอร์
ๆทุ่มเทขนาดนี้ต้องติดตามนะอ่าแล้วเจ้าโอ๋มีแผลไหมไหนไหนโดนอะไรมา
ของหนูตรงเข่าเลยค่ะพี่ของหนูคือแผลเวอร์มาก
กินด้วยนะ
หนูวิ่งวิ่งแบบล้มแผลแผลใหญ่มากแล้วคือแบบมันต้องมีฉากใส่กางเกงขาสั้นพอดีอะเลยต้องแบบเอาเครื่องสำอางอะพี่ makeup อะมาทาปิด
โอ้โห
แสบเข้าไปอีก
แสบมาก
แล้วอย่างอย่างทางด้านหลังอะคะอย่างเบนซ์กับพี่โฟกัสนี่เจออะไรมาบ้าง
ครับ ก็มีล้มครับฉากฉากตอนวิ่งวิ่งลุยป่าที่แบบ
อ๋อ
ตอนตอนซ้อมอ่ะที่ต้องล้มอ่ะครับต้องโดนกระแทกก็ล้มลงไปล้มไม่ถูกท่า
โดนจูนชน
โดนโดนช้างชนในเรื่อง
คือ
เอาอย่าว่าน้องเหรอไม่ในเรื่องเนี่ยเราจะกัดกันตลอดครับ
จูน
เรารักกันมากครับใช่ครับกัดกันตลอดเลย
แต่ตอนนั้นคือบอกเลยว่าตรงที่กัดล้มอ่ะคือมัน
ก้อนหิน
เออมันก้อนหินก้อนหินแหลมๆแล้วก็มีสังกะสีมีแก้ว
โอ้ยโห
แล้วตอนนั้นน้องไม่รู้พอล้มไปเสร็จแล้วลุกขึ้นมาแบบเลือด
ใช่ โดนเลย
เจ็บ
ขา
โอ้ยเราเห็นแล้วเนี่ยนะฮะจากความทุ่มเทในการแสดงของเราเนี่ยนะแต่ว่ามีอยู่อันหนึ่งมีอยู่ข้อหนึ่งที่เอ่อถ้าเรารู้เนี่ยเราอาจจะสงสัยแล้วก็แปลกใจได้ คือเบนซ์เนี่ยเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าเป็นสาวใต้แต่ลงเรือนี่อ้วกคนแรกเลยคือเมาเรือ
คนแรก
ถามจริง
คนแรก
ใช่ ใช่คือปกติเป็นคนไม่เมาเรือเลยค่ะ แล้วคือวันนั้นมันแบบ
พายุ
พายุแล้วก็หาง
คือแรงมาก
เนาะหางเสือมันมันหักเราก็เลยอยู่กับที่ไงแล้วมันก็อย่างเงี้ย
ขึ้นแรงมากพี่พุทธวันนั้น
ถ้าถ้าคือแบบถ้ามันเรือมันแล่นไปอะโอเคหนูไม่เมาหนูไม่เป็นอะไรแต่นี้มันอยู่กับที่แล้วมันแล้วก็อิ่มด้วยไง
คือ
สนุกไหมเมาเรือสนุกไหม
โอ้อยากให้เห็นสภาพ
ไปเป็น
แต่แต่ถ้าสมมติอันเนี้ยเมาเรือมันจะมีบางคู่ที่แบบหลาย ๆ คนต้องเมารักนะ เพราะว่าเขาบอกว่าไปถ่ายที่ทะเล บอกว่าไปถ่ายที่ทะเลจริงๆมันต้องเค็มแต่นี่เขาบอกเลยนะว่าทะเลหวานมาก
อ่า อ่าฮะ
ยังไงคะยังไงฝั่งนี้เลยเล่าก่อน
เฮ้ยเราเราไม่ต้องไปถามเจ้าตัวเราถามจากคนที่อยู่สังเกตการณ์ดีกว่าถามเจ้าโอกับเบนซ์ดีกว่า เอาเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยให้เขาแก้ตัวไง
เฮ้ยมันร้อน
เอาเอาเจ้าโอกับเบนซ์ดีกว่าเล่าสิ่งที่เห็น ว่าทะเลมันหวานยังไง มันเกิดอะไรขึ้น
อ้าว
เอาดีๆนะ
อ้าวเรามาโอเอ๋โอเอ๋ว่ามา
คือ ก็ มันก็มีสองสองคู่มั้ง ประมาณสองคู่แหละเออแบบไม่ว่าจะเข้าฉากไหนก็ไปช่วยนะ เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวคนนี้อุ้ยเดี๋ยวเป็นอะไรหรือเปล่าอุ้ยเป็นอะไรหรือเปล่า อยู่ในทะเลคือแบบ เอาให้ตัวเองให้รอดก่อนไหมแบบเฮ้ยเป็นอะไรไหมอุ้ยเป็นอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย ลำไยอ่ะ
คืออะไรคืออะไรอะลำไยแปลว่าอะไรอะ
คือมันแปลว่าแบบแบบรำคาญแต่
อ๋อ
ไม่แต่คือรำคาญแบบยังไงอ่ะโอ้ยอิจฉาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อยากมีบ้างอะเออ
มีบ้าง
เออมาตอมหน้าตอมหลังคือผมไม่เข้าใจตัวเองว่ามักจะไปอยู่ตรงนั้นพอดี
เขาเขามีฉายาไหม เขามีฉายาเรียกกันเองไหมเช่นแบบ เจ้าหมูหรืออะไร มีบ้างมีบ้าง
พี่บอก
มีบ้าง
ไปที่ไหนพี่ไปไหนอะ
ไม่มีไม่มีแต่พี่ได้ยินของคนอื่นไง
พี่เอามาแล้วมาที่ของใคร
ได้ยินนะพี่ใหญ่ๆ
ใหญ่ๆอธิบายขยายเลยนะคะ
ตัวเล็กตัวใหญ่
ไหนไหนไหนใครตัวเล็กไหนใครตัวเล็กอ๋อแล้วตัวใหญ่คือพี่โฟกัสตัวใหญ่
เอาแล้วคู่นี้ไม่มีเหรอ
ลุงป้าไง
แต่เวลา
อะไรอะไรเรียกอะไร
ที่ที่รักหรือเปล่า
น่ารักดี มันเป็นเสน่ห์แล้วก็ทำให้แฟนๆได้ติดตามด้วยนะเอ้ยดูดิว่าเขาพัฒนากันไปถึงไหนแล้วนะเมื่อไหร่จะ
เป็นเป็นมิตรภาพที่ดีค่ะ
เป็นมิตรภาพที่ดี ขอให้ทุกๆคนเนี่ยฝากหน่อยฮะกับซีรีส์ที่กำลังจะออกอากาศ อยากจะพูดถึงแล้วก็ฝากฝังอะไรกับแฟนๆเชิญเลยครับ
ครับก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราทั้ง สิบสอง คนได้มาร่วมงานกัน แล้วก็อาจไม่รู้ว่าจะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายหรือเปล่าเราไม่ ไม่ได้ที่รวมกันถึง
อ่าใช่ใช่
เพราะว่า เราเป็นผลงานที่เราออกจากบ้านมาเราเป็นผลงานแบบเป็นชิ้นงานรวมกันเป็นงานกลุ่ม แล้วก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกของเรา แล้วก็เราตั้งใจกันมากครับ เหนื่อยกันจริง แล้วก็เราทำกันแบบจริงจังมาก นอนดึกตื่นเช้าเราท่องบทเราทำอะไรคือทุกคนตั้งใจมากจริงกับเรื่องนี้ครับ
ไม่เป็นไรนี่ถือเป็นงานหมู่อีกหน่อยเดี๋ยวเป็นงานคู่คุณผู้ชม รอหน่อยรอหน่อยอ่ะมีใครจะฝากอะไรอีกเชิญเลยจ้ะทุกคนเลยให้ฝากหมดเลย
อยากให้ทุกคนเนี่ยติดตามแล้วก็รอดูนะคะว่าซีรีส์เรื่องนี้จะสนุกแค่ไหน
อืม
อยากให้ดูอ่ะดูดูเป็นตอนและอยากให้ดูเบื้องหลังด้วยว่าการกว่าจะได้เป็นฉากฉากหนึ่งเนี่ยมันยากขนาดไหนค่ะทุ่มเทสุดฤทธิ์
อ่ะกัส
ใช่ครับก็ฝากครับเพราะว่าเราตั้งใจทำงานกันมากนะเป็นซีรีส์เรื่องแรกแล้วก็มันทุกคนเนี่ยใหม่หมดเลย แล้วก็มีความตื่นเต้นมีความกดดันมีแบบอืมทุกอย่างรวมกันเลย แล้วก็ ตั้งใจทำออกมาให้เต็มที่ที่สุดนะครับ ก็อยากให้ติดตามกันรับรองเลยว่ามีครบรสสนุกมันฮาฟินดราม่าคือแบบมีครบเลยใครไม่ดูเนี่ยพลาดมากครับต้องดูครับ
อืมอ่ะแก๊งนางฟ้าด้านหน้าเชิญ
ค่ะก็เมย์ก็อยากฝากให้ทุกคนติดตามนะคะ ทั้งแฟนคลับ แล้วก็ทั้งคนที่ไม่เคยติดตามพวกเราก็อยากจะให้ลองลองดูนะมันเป็นโอกาสแบบครั้งแรกในชีวิตของพวกเราที่ได้เล่นซีรีส์ครั้งนี้นะคะ แล้วก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆอาจจะมีผิดพลาดอะไรกันบ้าง เพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ใหม่อะเนาะแต่ว่าก็อยากจะให้เอ่อช่วยกันดูแล้วก็ติชมกันได้นะคะ พวกเราตั้งใจทำงานอย่างทุ่มสุดชีวิตเลยจริงๆ
ได้หลายแผลแล้ว
นี่ไงแผลเป็นจำไปทั่วชีวิตเลย
จำตลอดชีวิต
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าโอ
ค่ะ
ค่ะก็เพื่อนๆก็พูดไปเยอะแล้วเนาะ
คนคนที่ให้ฝากหลังๆนี่จะช่วยหน่อยเขาพูดกันมาหมดละ
หมดละ
ก็เป็นว่าพวกเราตั้งใจทำงานค่ะยังไงก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราทั้ง สิบสอง คนด้วยนะคะ
ครับ
อ่าสุดท้าย
ค่ะ
พูดเยอะๆเลยสุดท้าย
ก็ก็อย่างที่บอกค่ะก็ขอทุกคนทุ่มเทกันมาทั้งเบื้องหลังทีมงานแล้วก็พวกเราเองผลงานอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากทำให้ทุกคนออกมาให้ให้เห็นให้ดีที่สุดก็เลยทุ่มเทกัน แล้วก็ช่วยกันลุ้นกันด้วยว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะคะ แล้วก็ร่วมไปเที่ยวกับพวกเราด้วยค่ะ
เยี่ยมเลยนะฮะ นั่นก็คือเป็นการเอ่อฝากผลงานของเอ่อ เอฟ สิบสอง หก ท่านแรกนะครับ อย่าลืมนะครับว่านี่เป็นแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น ยังมีอีกหนึ่งเทปนะฮะที่จะต้องติดตามนะครับอีก หก คนอีก หก นักล่าฝันจะมาพบกับเราอีกเทปหนึ่ง
ค่ะ
นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยนะฮะก็หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้สำหรับ True Insider Weekend นะครับแล้วก็นักล่าฝันทั้ง หก คนแรกนะครับ ต้องขอบคุณทุกๆคนมาก
ขอบคุณค่ะ
ที่สละเวลามาเจอกับพวกเราขอให้ประสบความสำเร็จนะ แล้วก็วันนี้นะฮะก็ต้องขอบพระคุณแฟนคลับทุกๆท่านด้วยนะครับที่มาเป็นกำลังใจนักล่าฝันของเรารวมถึงคุณผู้ชมทางบ้านที่ติดตามเรามาตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ
ค่ะ
วันนี้รายการ True Insider Weekend ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ